หน่อที่สามแล้วเกด ดีใจปะ วี
ยาว
ว้าวหน่อนางดิน นี่ค่ะทุกคนว้าว
ใหญ่ๆ
ธรรมดาว่าธรรมดา
อืม
ว้าวเห็ด
สิไปใส่นะอาย
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้จะพาทุกคนมาหาหน่อไม้อยู่ตรงพูนเป็นเทื่อแรกของปีที่สีมาหาหน่อไม้สดจ้ะปะ ตามมาเลยน้องเกด ที่มาหรือประมาณว่ารู้ได้มันนี่นะเตรียมพร้อมแฮง มาสองคนเลย รุ่นว่าสิได้จักหน่อเอาแบบนี้ซะ
ฮอดใส่แล้วนะอาย
ฮอดป่าละไม้แล้วจ้ะ หกเพลง ไม่แน่นะ เราอาจจะเจอเห็ดก็ได้ อะไรก็เป็นไปได้ ไม่เป็นโรคกระโดดให้มันเป็น
อืม จักแม่
ฮะ
ได้จัก
ได้สองละ ได้สองนอก เอาไปทางนี้นะ
นายบอก
น้ำมาพี่น้อง มันแก่แล้ว
มันเท่าแล้ว
แก่เอาหน้าใช่ไหม
แต่มันใหญ่อยู่นะ
เคสนะ นี่ไงสวยมากหน่อนางดิน สองหน่อ นี่จ้าหน่อนางดินอยากไปใกล้ๆลูก โชคดีที่เอา เสียมาก กิ่งลง พื้นพระสุธา
<laughs> ดึงได้ก็ง่ายดัง
นี่ ได้แล้วแก นี่ค่ะทุกคนว้าว
ใหญ่ๆ
ธรรมดาว่าธรรมดา นี่
นี่บ่เอาฮะนี่เอาอยู่บ่
เก็บไปอยู่ บ่น้อยโพด เห็นปะเกต
เห็น
โอ้ลุยขนาดเดิมมันนี่นะ ใส่ โอ้ย นี่ เย้ ได้แล้ว สองหน่อ
สอง
ไปต่อเลยปะแก่เนาะน้องเกดเนาะ
จ้ะ
เสียดาย
มันเท่าแล้ว
ว้าวไป นี่ก็จะเพิ่งเด็ดเอานี่ นี่ นี่เกดก็จะเพิ่งสับเอา นี่เมื่อวานนี้นึง คลิปนี้ผจญภัยหน่อยนะลูก เป็นลูกยูทูบเบอร์ต้องอดทน มา เบื้องหน้าค่ะ
เหงื่อ
นั่นแหละจะออก บังกล้องนะลูก วีว้าวหน่อนางดิน
ยาว
หน่อที่สามแล้วเกด ดีใจ ไป
ไปต่อ
ไปต่อกันเลย ลุยมากคลิปนี้ จนภัยสุดๆไป เอาบ่ฮะเอาแล้วเนาะ นี่จ้ะมาใกล้ๆนี่ดีใหญ่อยู่นี่จะเกตเลย นี่ค่ะ ไป ชื่นใจ ไปต่อ มา ต้องเขี่ยเบิ่งของมันโผล่เนาะแกเนาะ
ไปหม่นไป หม่นไป
ฮะ
หม่นไปนะอายหัน
หมุนไปเดี๋ยวนายเอิญเด้อ นายสิเปิดทาง
เดี๋ยวเราไปตามหลัง
โอเค number one ไปค่ะ วันนี้ก็ ลุยน้ำลุยท่าบางใหญ่เลยเนาะน้องเกดเนาะ เพิ่นก็เอาหลีกให้จ้ะ เขาก็บ่ได้อยากทำลายเพิ่นดอก
กลับมาแล้ว น้อยเดียว
น้องเอวา ไปไม่เป็นไรไป
ไปต่อ
ไปต่อ นั่นแหละ มึงนี่เนี่ยมาเนี่ยมา
ที่นี่มีชะนีด้วย
ว้าว ดูสิ
โอ้ยเราได้หย่อใหญ่แล้ว
นี่ สุดยอดต้องใส่เป็นแหนงแหนงอีหลี ฮะ แหนงเอวา
น้ำเต็มหน้าเลย
เอาชม ไปค่ะ
ยังไง หน่อไปเลยเลย
ไว้ถ่ายตอนนี้สับมันหก สุดๆ หน้าแดงแหละ ไม่ปัญหา นะน้องนะ หิวข้าวยัง
ยัง
ตอนไหน
เมื่อกี้
ซ่อมไปเลยจำจะบ่นัก ไม่ต้องแบก
ฮะ
อย่างเลยเด็ดไปเอง นี่ค่ะทำไปเลย โอเคปะ นี่เด็ดได้เลย นี่ค่ะ นี่ก็ต้องอันไป มาเนี่ยมาลูก มันนอนหรือแหนงไง ฮะ แหนง จับลายมันก็แข็ง ใส่เอิญบอก ใส่
<laughs>
เอวาอีกละจะไปสอมนี่นะ ไปค่ะ ลูกมา เป็น เขาเรียกอย่างนะ
ห่วย
แลนด์มาร์คของเรานะคะ ไปลูกมา น้องเกดเพื่อนเห็น เราจะบุกไปหา เออ ไปเอิญไอ้ปีฮะ
ละปิ
หน่อที่อยู่ใต้ดินเห็นละ
อะไรเขาเอิ้นแหนง
แหนง
<laughs>
มันก็มาจากหน่อแหละแต่มันใหญ่แล้วมันก็เป็นแหนง สองอันนี้วะ
แม่น ถือว่าเห็นแล้ว
ฮะ
เขาถือว่าเห็นแล้ว
ใส่
นั่นแหละสองอัน
ใส่
ห้าหนาน้ำมืออายเลย
นี่ แล้วเราจะแต่งกิ่งก่อนนะ เล็บเราไปทำมาสวยๆหมดเลยจ้ะ ไม่เป็นไร เพราะเราชอบบุกใช่ไหม
ใช่
อย่าจม นี่ค่ะตัวที่เอานะคะ ตัวที่ไม่เอาก็ทิ้งไปเพราะว่าเราจะแบกหนัก บ่มีคนเอิ้นบะ
บ่มีแต่นก
นกแก้ว เป๊ะ
ใหญ่ตัวนี้
ไหนบ่
ใหญ่
นี่คน
โอ้ว อือหือ อือหือ ใหญ่
ยายอันนี้เขาเอิ้นโน ยาเห็นไหม ไปใส่
สองอัน
อันเล็กไม่เอาหรอกเอาแต่ใหญ่อะ เอาลูกอะ มีแล้วสุพูนสาบมาเกต ยังไง
สบาย อ้วนอยู่นะ
คนอีกคนไป เอานะ
ฮะ อยู่ในร่มเย็นใช่ปะ
จะพึ่งได้ ออนซอนถ่ายลงก่อน เกต เบอร์ไหนนั่นที่ไหนบอก สอง โอ้ยเราทำไมเก่งจังเลยเกด โอ้เกด
ใหญ่
สวยด้วย นี่ทุกคน
ไป
สุดปังมกขึ้นเลยว่าสิหาได้หลายปานนี้ จะได้มาอีกเด้อ ตามที่มือ สนิทกันเด็ก เราต้องเขี่ยหานะคะ เพราะว่าโอ้ยแมง เราอาจจะเจอหนอนนางดิน นอกเกณฑ์นะหนอขาวจั่วแบบนี้
ใช่ หน่ออ้วนๆ
อ้วนเหมือนคนหาเนี่ย ทีนี้ ตัวไหนมันนะคะ ใหญ่ ไม่เอานะคะเราเด็ดทำไมล่ะ ไม่รู้ เดี๋ยวจังตกแต่งให้เสียบไว้ก่อน มาตอนนี้นะคะ ไปค่ะ มาลูกมาพอ มันต้องเอื้อนซ้ายเอื้อนขวาจ้ะเดี๋ยวมันจะหลงกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปทางฝั่งพม่าค่ะ วันนี้ ฝั่งไทยหมดแล้ว เอามาต่อ ไปเลย นี่ไม่รู้จะเป็นหน่อหรือแหนงมาลุกขึ้นมา รู้สึกว่ามันจะเป็นแหนงนี่แหละ หน่ออยู่นะ
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ มาดาวมันเนี่ยเนาะแกละ
เออ
ไป
สู้
สู้ สถานไปฮอดฝั่งลาวพุ่น
โอ้โห ว้ายตัวใหญ่
อย่าอยู่แต่เราเอาอันนี้มันเยอะมากไม่เป็นไร ไป เกตพอ นี่สองนะบักกี้ โอ้นี่แนงแนง
อืม
เห็นแล้วปะ
มาสิ
ได้ปะ
ทำบ่ได้ล่ะ
นี่ โอ้สุดปัง ไปต่อ มาขึ้นมาลูก
อืม
ว้าวเห็ด โอ้ฝนตก นะคะ
อืม
ฝนตกไหมนะ
ฝนตกแล้ว
อย่าเพิ่งตกสิ อย่าหากันเด้อ
กำลังมอง
กำลังมั่วเลยอย่าเพิ่งตก ตกบ่แห้งหรอแบบนี้นะ ตกฝน
เห็นแล้วหัน
น่ารู้ว่ามันเป็นแมงหรือเป็นหน่อไม่ต้องมาหรอก มันก็เป็นหน่ออยู่นะ หน่อเล็ก เขาเลือกไว้ให้เรา เขาจงไว้ หน่อใหญ่เขาเอา
นี่ไงหน่อใหญ่ หาคุณ
มีไหม ได้เหรอ รอดสายตาเขาเหรอ ใช่
แหนง <laughs> แหนงหน่อไม้จ้า
เอาบ่ได้
เอาบ่ได้
หน่อยอยู่
มันยังน้อยอยู่ถ้าให้มันใหญ่ก่อนจ้า
แหนง
แหนงมัน นี่คือลุ่มน้ำอเมซอนที่กำลังฝนตกอยู่
จะมีอนาคอนดา
หวังว่าจะไม่มีอนาคอนดาขึ้นมางาบเรานะครับ ไม่แปลว
ไม่ละ
อืม
โอ้คุดหน่อไม้หันเสียงหัน
<laughs> บอคุยคุดเอาลำมันไปปลูก ตกใส่ อันนี้ให้ข่อยซะเด้อ มันเป็นหน่อแล้วมันอยู่หน่อลึก นี่ค่ะสวยอยู่ ไปค่ะจะได้เด็กเกตมาเนาะ
อืม
สาวจั่วเอา ไม่เป็นไรไป โปรไฟล์นะแต่เขาคือหู เขาจะบอกเอา เนี่ยมันเกิดอะไรขนาดนี้ ได้เลย
ฝนตกเนาะมันก็เมือกเนาะน้ำไม้ก็ได้
แร่เบิ่งนะจ๊ะ ได้อยู่แต่เนาะเกณฑ์ละ
เมือก ฝนก็ตกนะวันนี้นะฝนตกนะ
บ่มีค่ะ โอเค
โชคดีอยู่
อยากว่าเนาะเกณฑ์เราตรงนี้
ค่ะบ่ห้อง ก็เลยพอแกงอยู่นะเนาะเนาะ
สบาย
สบายมาก นะคะ
ตอนนี้ทารอชาวแก๊งค่ะ
ขาว มา
แม่ก็จะไปหาอยู่รถแล้วปะจ๊ะ
บาย
เจ้าไก่ก็เฮาบะ
ไก
เขาจะต้องผ่านเฮาบะ
ผ่าน ถ้าเขาจะลงทงนาถ้าเขาจะบ่ลงทงนาจะขึ้นป่าก็บ่ผ่าน
อันนี้คือเอวา เอามดครับ อย่างงี้เราตัดมันก็สวยอยู่เนาะเดี๋ยวเนาะ ได้อยู่นะ นี่ค่ะ พอดีเลยอีกสองสามมือไปหาอีกรอบกันเนาะ
ที่สุด
ที่สุด ถ้าเป็นเกมเรียกเขาเดี๋ยวเราเปิดเพลง ขาวจั๊ว
มันก็เลย
นะคะ
สกปรกนิดนึงแดดปื้อ
ฝนตกจ้ะแต่มันก็ชิงามกว่านี้อยู่ ซ่อมก่อนนะ บอกแล้วว่าอย่าเอาหลายเกตเขาซับกันนะเอาหลายพูด ได้แต่
นักเนาะ
ได้แต่แนวแข็งๆมันหั่นละ นี่จ้ะ
เนาะ
ตัด
ให้ขึ้นแหล่ปื้อแท้
บอกเขาแก้วคือมีแต่ใหญ่ๆกูมักแบบนี้ล่ะ มักกินแบบอันน้อยๆจ้ะ
ตัวหน่อยมันอ่อน
เพิ่นมักกินหน่อใหญ่เพิ่นก็เหลือแต่หน่อใหญ่ๆแล้วแต่คนมักที่ไหนได้เจ้าของบ่หมาน แล้วนี่จ้ะเบิ่งเปรียบเทียบ
ขาวแต่ทำไมมันมีแต่แหล่
เราก็ได้เห็ดด้วยนะหานแห้งได้จ้ะบกเคียอีกยันได้หลาย ขี้คุย
ยังมูจะไปปะ
นี่ให้ดูตัวนี้ หูไปปะเอิญ เอิญแล้วเอิญอีกยาน
ยังดีเลยไหมล่ะ
สุดชีวิต
ยังดี
สุดชีวิต
จะเรียนตามแจวอยู่ในเกต
อู้
นั่น โอ้ยไม่โอเคอยู่
สุดชีวิต
ปาดเกตพวกนี้เจ็ดคือหมานใช่ปะ วุ่นสีนี่
ไปหมู่มันนี่ มันกระเทิน
ดีกระเทินแบบไปแกล้งนะ ได้ประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้ KPP และทีมงานก็ขออนุญาตลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก็ไปถึง